สวัสดีครับ ผมจ๊อกจาก duck pay นะครับ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกันกับเทคโนโลยีสแกนจ่ายของทางเราครับ duck pay สองจุดแปด จะมีลูกเล่นเป็นอย่างไร ฟังก์ชันเป็นแบบไหน หรือว่าน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ duck pay สองจุดแปด ของเราเป็นเทคโนโลยีสแกนจ่ายที่ทำงานได้อย่างรวดเร็ว ลื่นไหล สแกนง่ายครับ และขนาดตัวเครื่องมีขนาดพอเหมาะ จึงทำให้ติดตั้งได้อย่างสะดวก มีหน้าจอขนาด สองจุดแปด นิ้ว ความคมชัดสูง จึงทำให้ generate QR ออกมาได้มีขนาดที่พอเหมาะและคมชัดครับ ส่งผลให้กับโทรศัพท์ อุปกรณ์ทั่วไปที่นำมาสแกนเพื่อชำระ สามารถสแกนได้อย่างง่ายดายเลยครับ duck pay สองจุดแปด ของเรารองรับการเชื่อมต่อหลากหลายรูปแบบเลยครับ เพื่อธุรกิจของคุณไม่ว่าจะเป็น Pulse ยู อาร์ เอ็ม ดี บี เอส พี ไอ และ แลน ครับ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูล ข้อมูลทางการเงินจะถูกเข้ารหัสตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง และจัดเก็บด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนครับ ตัวกล่อง QR สามารถกำหนดราคาในการสแกนจ่ายได้เองเลยครับ โดยเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท และในส่วนของขั้นตอนการใช้งานตัวเครื่องไม่ยากเลยครับ เริ่มต้นจากการกดเลือกราคาที่เราต้องการชำระ หลังจากนั้นกดยืนยัน เมื่อปรากฏ QR Code ขึ้นที่หน้าจอ ให้นำโทรศัพท์มือถือของท่าน สแกนเพื่อทำการชำระได้ตามปกติเลยครับ หลังจากนั้นเมื่อหน้าจอขึ้น Thank you เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผม เพียง สี่ ขั้นตอนเท่านั้น เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ยากเลย เครื่องเดียวที่รองรับในหลากหลายรูปแบบธุรกิจสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจตู้หยอดเหรียญ เครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ Vending Machine Kiosk ธุรกิจเครื่องเล่นเกม Game Center และที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ในขณะนี้ก็คือ อี วี Charger นั่นเองครับ และนอกเหนือจากนี้ยังรองรับหลักในหลากหลายรูปแบบธุรกิจด้วย โดยสามารถปรึกษากับที่ปรึกษาฝ่ายขายของทางเราได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ได้รับไปในวันนี้ ผมเชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่านไม่มากก็น้อยนะครับ และเช่นเคย ผมและทีมงานในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ก่อนจากกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องทางการติดต่อของทางเราทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage และ YouTube ผมและทีมงานวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ทำงานไม่หยุดพัก ลูกค้าหลงรักเพราะ duck pay